ระบบติดตามรถและจัดการขนส่งโดย GPS I am Isuzu Mu X Blue Power เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ เอกสิทธิ์แห่งความสุข
ณตอนนี้นะครับประเทศของเราก็ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะครับคุณผู้ชมครับและแน่นอนคำถามที่จะตามมาต่อไปก็คือว่าการที่เราจะต้องดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่พักอาศัยไล่ไปจนถึงการดีไซน์เมืองดีไซน์ facility ต่างๆ เพื่อให้เหมาะสมกับกลุ่มผู้ที่เราเรียกว่าเป็นบุคคลกลุ่มผู้สูงอายุไล่ไปจนถึงบุคคลที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเทรนด์เป็นยังไงและเราควรที่จะไปอัปเดตเทรนด์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณผู้ชมท่านไหนที่วางแผนที่จะสร้างบ้านสร้างเรือนแห่งใหม่ แล้วก็ให้เหมาะสมกับทุกๆเพศทุกๆวัยนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับทางคุณสุกรีสิทธิวณิชประธานที่ปรึกษาฝ่ายธุรกิจท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลนะครับ Thailand Friendly Design Expo 2016 ครับคุณสุกรีสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสุเกียรติสวัสดีครับ
สวัสดีครับเทรนด์ณตอนนี้ของกลุ่มผมต้องใช้คำว่าเป็น Friendly Design
ครับ ครับ
นะครับ Friendly Design แบ่งเป็น2กลุ่มก็คือผมขอแบ่งเป็น2กลุ่มแล้วกัน
ครับ
ก็คือกลุ่มของผู้สูงอายุกับกลุ่ม
ครับ
ครับ
ที่อาจจะอยู่บนวีลแชร์กลุ่มที่มีพิการทางสายตาที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษเทรนด์ณตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ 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 ครับก็ถ้าดูจากแนวโน้มนะครับ
ครับ
อย่างที่เราทราบกันอยู่ว่าในปี 2050 ที่จะถึงเนี่ยประเทศไทยจะมีผู้สูงอายุเนี่ยนำหน้าประชากรวัยเด็กนะครับนั่นแสดง
ครับ
ครับ
ให้เห็นว่า โครงสร้างพื้นฐานของประชากรของเราเนี่ยก้าวสู่ความเป็นaging society แล้วนะครับหรือว่าเป็นผู้สังคมสูงอายุแล้วนะครับเช่นเดียวกับแนวโน้มของโลกเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศหลักๆต่างๆเนี่ยทั่วโลกเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็ก้าวไปสู่สังคมผู้สูงอายุขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจำเป็นอย่างยิ่งครับที่แต่ละประเทศเนี่ยนะครับจำเป็นที่จะต้องพัฒนาปรับปรุงสิ่งอำนวยทางความสะดวกต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อให้ทุกคนทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะยิ่งผู้สูงอายุสามารถเข้าถึงได้เดินทางไปไหนเองได้นะครับ โครงสร้างประชากรที่มันสลับซับซ้อนอย่างนี้นะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่รัฐจะต้องวางแผนในการพัฒนาเมืองนะครับในการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกในการออกกฎหมายต่างๆนะครับอันนี้ไม่นับถึงผู้พิการนะครับหรือว่าผู้ที่มีความบกพร่องต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งนับวันก็จะเยอะขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
ในหลายๆรูปแบบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามาทำการดีไซน์บ้านเมืองนะครับการพัฒนาปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อรองรับคนเหล่านี้
ครับ ครับ
มันจะทำให้ประเทศเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะ ลดงบประมาณสามารถพัฒนาคนให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
ตอนนี้ถือว่าเรามาไกลหรือยังฮะสำหรับการ
ทีนี้ครับ
ก็สำหรับประเทศไทยเราเนี่ยถ้ามองเทียบกับประเทศในภูมิภาค Southeast Asia หรือว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะครับเราก็ไม่น้อยหน้าใครนะครับเราอาจจะเป็นรองสิงคโปร์
ครับ อืม
ครับ
ซึ่งเขามีโครงสร้างพื้นฐานเขาดีอยู่แล้ว
ครับ
มาเลเซียก็เพิ่งเริ่มเราก็เพิ่งเริ่มฟิลิปปินส์ก็เพิ่งเริ่มเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าเราต้องการที่ความเป็นหนึ่งในภูมิภาคนี้เนี่ยผมคิดว่าเราควรจะต้องพัฒนาปรับปรุงและถ้าดูจากสังคมโครงสร้างของประชากรแล้วเนี่ยเรากับสิงคโปร์เนี่ยนะครับในปี 50 เนี่ยเราจะประสบปัญหาเดียวกันก็คือว่า
ครับ
ประชากรวัยเด็กน้อย
อืม
ครับ
ประชากรวัยทำงานน้อยจะกลายเป็นประชากรผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นสิงคโปร์เองเราเองตอนนี้ต้องวางแผนให้รัดกุมนะครับในการที่จะพัฒนาบุคลากรของเราครับ
ครับ และนี่ก็เป็นที่มาของการจัดงานที่กำลังจะมีเกิดขึ้นในครั้งนี้
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือชื่อว่า Thailand Friendly Design Expo 2016รายละเอียดของงานเป็นไงบ้างครับ
ครับ ครับ งานเนี่ยแบ่งออกเป็น4ส่วนใหญ่ๆนะครับในแง่แรกก็คือส่วนของวิชาการก็จะมีมหาวิทยาลัยสถาบันการศึกษาต่างๆนะครับไม่ว่าเป็นจุฬาธรรมศาสตร์ศิลปากรหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
ครับ ครับ
ที่มีทั้งคณะ วิศวกรรมศาสตร์หรือว่าคณะสถาปัตย์เนี่ยนะครับ
ครับ อืม
ก็จะมาออกแบบดีไซน์นะครับให้คำแนะนำนะครับอย่างที่คุณฟิลว่าเมื่อตอนต้นรายการเนี่ย
ครับ อืม
เพื่อให้ประชา คนต่างๆเนี่ยสามารถที่จะนำเทคนิคเนี่ยไปพัฒนาปรับปรุงบ้านนะครับหรือว่าจังหวัดต่างๆนะครับชุมชนต่างๆเนี่ยไปพัฒนาทางลาดทางชัน
ครับครับ อืม อ๋อ ครับ ครับ อืม
นะครับการที่จะดูแลผู้สูงอายุนะครับการดีไซน์
ครับ อืม
โครงสร้างพื้นฐานเนี่ย
ครับ
ครับ
สามารถรองรับประชากรพวกนี้ได้
คือ จุดแรกก็คือจุดผมใช้ว่าจุดวิชาการสำหรับใครก็ตามที่กำลังอยากจะสร้างบ้านหรือว่าไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนที่กำลังจะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
ปรับ Facility สิ่งอำนวย
ครับ
ครับ
ความสะดวกให้เหมาะสมแบบ
ครับ
Friendly Design
ครับครับ
ตรงจุดนี้มีเลยวิชาการจุดที่2แหละครับ
ใช่ครับ จุดที่2ก็คือเรื่องของนโยบายแนวทางในการพัฒนาต่างๆก็จะมีหน่วยงานภาครัฐ
ครับ อืม
นะครับกระทรวงต่างๆเนี่ยมาร่วมออกนะครับ
ครับ
คูหานะครับ
ครับ
เสนอถึงนโยบายแนวทางหรือว่าสิ่งที่ได้ดำเนินการไปแล้วเนี่ยให้คนต่างๆได้ทราบนะครับแล้วก็แนวทางที่จะทำต่อไปในอนาคตนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่2 ในส่วนที่3เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ
ครับ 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 ครับ
จังหวัดต่างๆนะครับชุมชนต่างๆ
ครับ อืม
ที่จะมาทั้งมาแสดงนะครับผลงานของเขานะครับแนวทางในการพัฒนาปรับปรุงพื้นที่หรือนำสินค้านะครับสินค้าซึ่งผลิตโดยผู้สูงอายุผลิตโดยืผู้พิการนะครับ
ครับ อืม ครับ อ ม ครับ
ครับ
ในพื้นที่เหล่านั้นเนี่ยนะครับมาโชว์มาแสดงซึ่งจะเห็นได้ว่าสินค้าที่เข้ามาแสดงเนี่ยนะครับโดยผลิตโดยผู้พิการหรือว่าผู้สูงอายุเนี่ยมีคุณภาพ
อืม อืม
ดีนะครับเป็นระดับโอท็อปชั้นเยี่ยมนะครับด้วยนะครับและส่วนสุดท้ายเลยครับก็จะเป็นเรื่องของ
ครับ ครับ
ภาคเอกชน
ครับ
ภาคเอกชนก็จะนำเสนอนะครับในเรื่องของสินค้าบริการที่เกี่ยวข้องกับ
อืม ครับ
อารยสถาปัตย์ทั้งหลายนะครับมี
ครับ เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆอย่างนี้
เทคโนโลยีใหม่ๆ
แบบที่ผมเคยเห็นว่าเขาเป็นวีลแชร์ที่ลงมาจากรถได้หรือว่าเป็นวีลแชร์ที่เขาไปต่อกับตรงบันไดใช่ไหมแล้วสไลด์ขึ้นไปของแบบนี้มีหมดเลย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเป็นลิฟต์ มีหมดเลยครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราคุณฟิลจะดีไซน์บ้านให้กับทาง
ครับ ค่ะคุณแม่ของผมสมมติใช่ครับ
คุณแม่นะครับซึ่ง มีอายุแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะมาเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆหรือมาดูเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยไปเป็นแนวทางได้นะครับเพราะฉะนั้นงานนี้เนี่ย
ครับ ครับ อืม
ควบคุมทุกเพศทุกวัยนะครับทุกกลุ่มทุกสังคมนะครับที่จะเข้ามานะครับ
ครับ อืม อ
มาชมืงานนี้
มตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนจัดขึ้นที่ไหนครับ
วันที่ 30 นะครับจนถึงวันที่
ครับ อืม
30 พฤศจิกาถึง 3 ธันวาคมนะครับ
ครับ อืม
ครับ
ที่ฮอลล์ 6นะครับ Impact เมืองทองธานี
ครับเหมาะกับใครไม่เหมาะกับใครบ้าง
นะครับครับ
นั่นน่ะสิ
จริงๆแล้วผมว่างานนี้เหมาะกับทุกคน
เพราะเป็น Universal Design จริงๆครับ
ถูกต้องครับเด็กนักเรียนนะครับนักศึกษา
ครับ
นะครับคนวัยทำงาน
อืม
หรือว่าแม้กระทั่งชุมชน จังหวัดต่างๆก็สามารถเข้ามาได้โดยเฉพาะยิ่งผู้สูงอายุเอง
ครับ อืม อืม
นะครับ
ครับอ๋อแสดงว่าถ้าผมจะนั่ง
ครับ
ผมมีคนที่จะต้องนั่งวีลแชร์เข้าไปใน
ครับ
ครับ
งานก็จะมี Facility ที่รองรับอยู่แล้ว ทางเดินก็จะกว้างจะเหมาะสมได้เลย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
โอ
อืม้
มีค่า
นะครับ
คุณสุกีครับ
ครับ
ครับ
คาดหวังยังไงบ้างครับเพราะว่าครั้งนี้เห็นบอกว่าเป็นครั้งแรกด้วย
คือตอนนี้นะครับอย่างที่ผมว่าสังคมเราเปลี่ยนไปนะครับประชากรโลกเปลี่ยนไปแนวคิดใน
ครับ
concept ต่างๆเปลี่ยนไปงานนี้จะเป็นการ
อืม
kick off หรือว่าการเปิดตัวครั้งแรกแล้ว
ครับ อืม
ในเรื่องของอารยสถาปัตย์ที่เป็นรูปธรรมในบ้านเรา
ครับ
ครับ
นะครับคนแสดงให้เห็นถึงพลังความร่วมมือของทุกภาคทุกส่วนนะครับไม่ว่าภาครัฐภาคเอกชนแล้วงานในลักษณะนี้เนี่ยนะครับมันไปส่งเสริมในเรื่องของการจัดประชุมนิทรรศการ
ครับ
ของประเทศด้วยนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้งานในลักษณะของ Friendly Design หรือว่าอารยสถาปัตย์เนี่ยทั่วโลกเนี่ยในเอเชียเนี่ยใหญ่ที่สุดคือญี่ปุ่น
อืม
นะครับซึ่งจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆมีผู้ประกอบการเยอะนะครับ
ครับ
เราอยากจะให้มาจัดในบ้านเราเนี่ยอยากจะขยายสเกลให้มันเหมือนกับญี่ปุ่น
อืม ครับ
นะครับเพื่อเป็นผู้นำในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วคนที่มาเนี่ยนอกจากในแง่ของการที่จะเข้ามา เสนอเทคโนโลยีใหม่ๆก็
ครับ
ครับ
กระตุ้นให้ภาครัฐเนี่ยผลักดันให้เกิดการ
อืม
นโยบายที่เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นครับ
ครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับก็ตั้งแต่วันพรุ่งนี้แล้วนะครับ30
ครับ ครับ
ครับ
พฤศจิกายนวันแรกไปจนถึงวันที่3ธันวาคมก็คือวัน
ครับแรกครับ ครับ วัน
อาทิตย์เลยไหม
เสาร์ครับวันเสาร์
วันเสาร์นะครับจนถึงวันเสาร์นี้นะครับที่
ครับ
Impact Hall 6นะครับเรื่องของอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลเลยลองไปดูครับว่าเทรนด์นะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคนที่เป็นผู้ประกอบการเฟอร์นิเจอร์ลองไปดูเฟอร์นิเจอร์ที่ดีไซน์มาเพื่อกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มคน
อืม ครับ ครับ อืม
ผู้สูงอายุ
ครับ
เทรนด์เป็นยังไงบ้างไล่ไปจนถึงใคร
ครับ
ครับ
ที่มีคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายลองพาไปดูแล้วก็มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้จะได้ใช้ชีวิตได้อย่างสบายมากยิ่งขึ้นครับ
ครับ นิดหนึ่งนะครับงานนี้เสริมนิดเดียวครับจะมี
ครับ ครับ
ศิลปินแห่งชาติ
โอ้
ต่างๆมากมายนะครับ
ครับ
มาร่วมในงานด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เฉลิมชัย
โอ้ ครับ
ครับ
นะครับหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
ครับมานี่มาร่วมทำอะไรครับ
อย่างอาจารย์เฉลิมชัยก็จะมาแนะนำในเรื่องของการศิลปะสำหรับ
ใช่ ครับ
ผู้ที่บกพร่องหรือว่าผู้สูงอายุนะครับ
ครับ ครับ โอ้
อ๋อมีการผนวกรวม
อะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ
กัน
ครับมารวมกัน้
โอ มีกิจกรรมแบบนี้ด้วย
การใช้กิจกรรมว่างยังไงอะไรอย่าง
ครับครับ
ครับ
เงี้ยครับครับครับ
โอ้โหมี speaker ระดับ top ๆด้วย
มีนักร้องนักแสดงครับผมมาร่วมนะครับ
ใช่ครับ โอ้ขอเรียนเชิญทุกๆท่านเลยครับ
ครับ ครับ
ครับฉะนั้นสนใจมาได้กันนะครับที่
ครับ ครับ
Impact เมืองทองฮ6นะครับตั้งแต่ 9 โมงจนถึง 2 ทุ่ม
ครับ
นะครับเอาละครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับทางด้านประธานที่ปรึกษาฝ่ายธุรกิจท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลนะครับหรืองาน Thailand Friendly Design Expo 2016 ครับคุณสุกีสิทธิวณิชครับขอบพระคุณ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
มากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เอาละครับหมดเวลาสำหรับรายการห้องข่าวธุรกิจนะครับเราทั้ง3คนรวมถึงทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ